โลชุบชีวิตกลับมาแล้วครับ มา กลับมาแล้วโว้ย
เจอกัน
โอ้
อ๋อบอลลิงไม่เจอกันนานตั้งแต่มูชิน
เนี่ย รู้สึกคิดถึงจัง
เข้า
ยกไม่ได้
ยกไม่ได้
อ่า
โอเคยกฮะ
ยังจะยกอีกเหรอ
간이 경매 가 시작되었습니다.
ยกนึกเลย
เข้าไปดูของนนท์เมื่อวาน น่าเล่นมาก
เกมหาพ่อออนไลน์
แล้วที่ดาพ่อ
เกมดับพ่ออะไร
ไป
เอาไปดูบาบูมาฮะ
ดู
บบู
บาบู
แต่ว่า
นี่คุณเดินด่าพ่อเนี่ย
โดนด่าพ่ออีกแล้ว
เกม
เอาไงเข้าเลยไหมเดี๋ยวซื้อเผื่อไว้ก่อน
เออ
เชื่อว่าตรงนี้กูตายเชื่อว่าตรงนี้
เดี๋ยวก่อน
กันเหนียว
กูตาย
กันเหนียวเอาไว้สักอัน อุ่นใจ
เหนียวไว้สองอันเหนียวไว้สองอันเลยมีสัก 385อันเดี๋ยว
อุ่นใจก่อนอุ่นใจ เพื่อความอุ่นใจไปแล้วไป
ใส่ก่อน
มีระเบิดแล้ว เต็มตัวถอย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  ระเบิดนะเนี่ย นั่น
สวย
นี่มีระเบิดนี่มีระเบิด เฮ้ยท็อป
ฮะ
โอ้มันดึงขึ้นมาเลยว่ะ มันไม่ดึงได้ไหมเนี่ย เออ
ยิงครบยังระเบิดเราต้องเอาฝั่งนี้
ครบยังตาย ดูพี่ตูนดึงไม่รู้กี่ ไม่รู้ตายไม่รู้จะตายยังไงแล้วตอนนี้
รู้สึกเราต้องเอาโอ้ยเหี้ย หายแล้วรอบนี้มันตาย
간이 경매가 시작되었습니다.
เป็นไง
경매를 양보하였습 니다.
แน่ ชั้นสองแค่4 คนก็เหลือแหล่
경매가 유 찰되어 돈으로 분배하 였습 니다.
โอ้ ได้ข่าวว่าเสียหัวใจไปคนละอันใช่ไหม
다음 경매가 시작됩니다.
<laughs>
อันนั้นอุ่นใจอุ่นใจเพื่อความอุ่นใจซื้อเพื่อความอุ่นใจหรอกไม่ได้จะใช้ อ้าวนี่ไงว้าว
หยุดไม่ได้
ว้าว
เต็มหัวเลย งั้นก็ดูเครื่องซักผ้า ทำแล้ว อะไรมาวะ
간이 경매가 시작되었습니다.
นาไม่ได้กินเอาเว้ย
경매를 양보하였습니다.
ทำไมท็อปลงเลยเนอะ
พี่เต้ยต้องไปวิ่งขอบขอบพี่เต้ย <laughs>
ไอ้นี่ไง ไอ้นี่เป็น
ตู้แช่เดี๋ยวร้อยคนไปก่อน ปล่อยเบอร์เซิร์ฟตีก็ได้
다음 경매가 시작되었습니 다.
ไม่จริง กี้แบบไปดูตรงขอบมันจะมีนี่อยู่เว้ย
경매 를 양보 하여
บัตรเป็นคน
ไปทักทาย
파티 원이
ยางยืด
นะ
낙찰받았습니다.
มันจะมีบัตรเป็นคนยางยืดด้วยเมื่อกี้
다음 경매가 시작됩 니다.
ไอ้ตรงนี้อีกแล้ว โดดยากที่เหี้ยนี่
ไหน
เฮ้ย
อ้าวหลุด
no
no
ทำไมมันชอบบั๊กวะ มันบั๊กยิง
경 매가 유 찰되 어 돈으로 분 배하였습니다.
เฮ้ย นี่เราบักกันหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีทางเดียวที่ขึ้นไปได้
경매 가 모두 종료 되었습니다.
ลากเสียให้หมด
กว่าเลยครับ ครับลากที
ตายพี่เกิดแล้ว เอารอดเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
รอด
โหรอด
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์
ไม่
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยพี่รอดพี่อยู่
รอดแล้ว ดีแล้วเห็นเมื่อกี้ถอยหลังทัน
ไม่เห็น นี่อุตส่าห์เตือน
ของผมนี่เอาขาวอยู่แล้วตัวนี้
กันดี
เฮ้ยหรือว่าสีดำดีวะไม่รู้ค่อยไปเปลี่ยนเอาก็ได้
เฮ้ยมันต้องไอ้นี่ดิเอาตัว จะเอาตัวไหนเอาท็อปมา
ฮะ
ชนะได้ฟ้าเอาไหมเป่ายิงฉุบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคไหมเราจะเป่ายิงฉุบกัน
แบบนี้ แบบนี้มันก็ฟ้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมเอาสายฟ้าก็ได้พี่เต้เอาลมไป
ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้เนี่ย เออลง โอเคซื้อ
ผมเอาพี่นี้ด้วยปลอดภัยหน่อย
อุ่นใจหน่อย เพื่อความอุ่นใจ
ซื้อไว้อีกสักอันเพื่อความศิวิไล
โอเคจัดไป
ความอะไรไปเลย
รวยครับมี 300กว่าอัน
เอาเลยไหมไป
รู้ 300กว่าอัน ลงไปได้ทุก
เอาละ
เฮ้ยไอ้แฟตมันมาใส่ตูแล้ว
เอาหมื่น
โอ้โห
วิกิ้งอย่าวิ่งสิตีไม่โดน
โอ้ ไอ้บ้า ไม่จะตายเลยโอ้โหไม่ใส่ตูคนเดียวเลย
บิน
ว่า damage อะไรเรา จะมา
จะระเบิด
นี่ไม่ระเบิดรอบนี้
ดูระเบิด
ได้
โอ้ทางนี้ไม่ได้ทางนี้ไม่ดี
แล้วแต่ สายฟ้า ฟ้าแทน
แม่แข็ง เอายก
ยกอ้าวตู้แช่ เอาแล้วทำไมกูเสียกูดาวยกด้วยวะเนี่ย มันอยู่สูงกว่า <laughs> จับมัน
เล่เล่
ก็ล่ะ
ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยฮะ
ยังไม่มีงู นี่ไงเดี๋ยวมีออกมาสองตัวนี่มาแล้วนี่
มาแล้วเนี่ยมีงูออกมาแล้วล่ะ
โผล่แล้ว
โคตรใหญ่เลย
โผล่แล้ว เริ่มได้ไงนะไป
เฮ้ยงูมา
เดี๋ยวเราต้องสร้างกำลังใจก่อน
ตกลงก่อนตามข้อตกลง
สร้างกำลังใจ
อันนี้สร้างกำลังใจ สร้างกำลังใจ
เออของพี่เต้ยใครจะมาเอาสีส้มกับผมไม่สีเหลือง
เดี๋ยวเรา มาตั้งกำลังใจตรงนี้เลย
เดี๋ยวพี่ช่วยแกก็ได้ท็อป
ครับ
โอเค พี่คิงมาเอาไอ้ตัวเหลือง
โอเค ถ้าพี่ช่วยแกพี่ช่วยแกดี
เฮ้ยยกไม่ทัน
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습 니다.
โอ้ no ใช้ skill ผิดยกไม่ได้พอดี เอา เป็นเวโล
รอย
ไอ้ท็อปไฟบอลไปของแก
ทำไมผมเป็นคนรับเคราะห์แทนวะรอบนี้
조 건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
ดีนะทิ้งความมั่นใจ
เฮ้ยเหี้ยนี่ไม่ได้อันนี้ไม่ดีไม่ดี
ไอ้ท็อปถอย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 
เบลอ
แก ลงไปลงมาลง
โอ้ชิต
โอ้แย่แย่
เฮ้ยมันแทงเข่าด้วยเหรอเพิ่งรู้
โอ้ยมอง เอื้อ โอ้โดนด้วย
ไหนแล้ว
แม่งมีเลี้ยวตามด้วยนะ พี่เต้ยเป็นไงมั่ง โอ้ท่าสวย <laughs> ท่าสวย
โอ้ยท็อป แก เฮ้ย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 
แย่แล้ว
แย่แย่แย่
เฮ้ยโดนอะไรวะ
เจ็บมาก โดนของผม
아직 사용할 수 없습니다.
เฮ้ยบีมันปล่อยบีเว้ย
มันต้องหยุดมัน
โอ้ โอ้ยท็อปไหวบ่ไหวบ่
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
เออ
ของพี่คิงก็วาง ครึ่งหลอดผ่านมาแล้ว
เฮ้ยฝั่งนู้นไหวไหม
เดี๋ยวพี่ไปช่วยฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้โอ้ชิบหายโอ้โหสตะโอ้ยจะไป
ต้อง เลย ไอ้ท็อปแกไหวไหม
ไหวไหวไหว
โดนดึงไอ้ท็อปจับทีเอื้อ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
เอื้อ
หรือว่าพี่คิงจะล่อมันคนเดียว
โอ้ยเตะทีนึงเกือบตาย
เดี๋ยวไปกินไปฝั่งนู้นเลย
โอเคโอเค
โอ้ยตาย ชีวิตแล้ว
เออ ชอบแบบ
โอเคเดี๋ยวไปเอาตัวนู้นก่อนไหม
เดี๋ยวชื่อก่อน
ตัวฟ้าตัวฟ้า
ไม่เดี๋ยวเลือดมันเหลือ800,000นี่อันตราย เลือดมันเหลือน้อยกว่านี้ สัก200,000-300,000
ล้มละ
ล้มยกไม่ได้ติด
ยกไม่ได้ยกไม่ได้
เอาละเอาเอ้ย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 
แล้ว
เออ เออ โอ
เอ้ยเดี๋ยวโดนลากโดนลาก
้ เอ้ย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 
โอ้ย
เออ
ผ่านได้ขนาดนี้เลย
แย่ โอ้ไฟดูด
ไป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 
아직 사용할 수 없습니다.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยล้ม
ตัวไม่ไหวแต่ใจสู้ตัวไม่ไหว
โอ้ยเกือบตาย
โอเค อยากเข้าตัวไหนเลือกเลย
ชีพ ข้ามหน่อยเร็ว
อ้าวเฮ้ยได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เอาตาย
โอ้ย
ตายดิ
รอด
มา
컬 렉션
อยาก
โอเค
퀘 스트 가 시작되었습니다.
จับมั่ง
เออ
ชนกล่อง
เหนื่อย
간이 경매가 시작되었습니 다.
ดอกอะไรมั่ง ดอกบัว มีแล้วไม่เอา
อะไรวะเนี่ย
แถวบ้างฮะหมอไปเลย
ไม่เอา
ไม่เอา
โอ้อยากได้ชุดแต่แม่งไม่ได้ชุดโถ่เอ้ย
ร้อย ลงแล้ว4 คนลงได้
เออผมขาดพอดีเลยว่ะ เกี่ยวกับยักษ์
경매를 양 보하였습니다.
พอดีเลย
다른 파티원이 낙찰받았습 니다.
นี่นะครับ เนี่ย
다음 경매가 시작됩 니다.
ใครปั่นราคาโดน
ท็อป
ราคาโดน
경 매에 상회 입찰이 들어왔습니다.
ท็อปราคาต้องขึ้นหน่อยท็อป ไอ้ท็อป
เอาไปเลย เอาไปเลย
เออยอด
경매를 양보하였습니다. 다음 경매가 시작됩니다.
โถแค่หนึ่งโกเอง
경매에 입찰했습니다.
เนี่ย
상회 입찰이 들어왔습니다. 경매에 입찰했습니다.